ชวิตของคนอะจะเป็นอย่างไรกันบ้างเด้อุ๊ยตื่นเต้นกับหมายเลขห้นะคะคนที่ได้หมายเลขห้านะคะจริงๆแล้วเลขนี้ค่ะเป็นเลขที่เป็นเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับความรู้วิชาการเหตุผลตักกะสติปัญญาตรงไปตรงมาชัดเจนมีคุณธรรมไม่ชอบเอาเปรียบใครไม่ยอมคน โอ้โหแล้วที่สำคัญที่สุดเป็นคนที่ชอบแนะนำคนอื่นเป็นคนที่ให้ความรู้ผู้อื่นนะคะยิ่งทนงเชื่อมั่นในตัวเองฟังนะคุณฟังดูดีเนาะครูจะบอกแบบนี้ค่ะหมายเลขห้าจริงๆแล้วอะ่ะเป็นหมายเลขแห่งภาวะความความรู้เยอะตักกะเยอะเชื่อคนยากนะคะเชื่อมั่นในตัวเองสูง จริงๆเป็นคนที่แทบไม่ฟังใครด้วยซ้ํานะฟังแต่สุดท้ายก็ขานเข้าใจเนาะไม่ขานตรงๆแต่ก็ขานเพราะคนหมายเลขห้าเป็นคนตักกะเยอะมากนะคะคุณลองไปดูเนาะเอ๋พวกสายวิชาการนักวิทยาศาสตร์พวกที่หาข้อมูลหาแหล่งข้อมูลหาความรู้คือ,อพี่พูดมาเนี่ยมันจริงว่ากูต้องไปหาก่อนแบบนี้่ะพวกนี้เลขห้าทั้งนั้นค่ะพวกตักกะเยอะเชื่อยากอะไรแบบนี้ค่ะแต่จะบอกนะ พวกหมายเลขห้าถ้าพอได้เชื่อเชื่อเป็นเป็นแบบเชื่อแบบสุดพลังเลยนะอันนี้คือคนหมายเลขห้านะเพราะเขาเป็นแบบนั้นที่เขาเชื่อสุดพลังเพราะเขาไม่ได้เชื่อคนอื่นนะเขาเชื่อตัวเองเพราะเขาไปหาข้อมูลมาเห็นไหมหมายเลขห้าเป็นแบบนี้ค่ะเพราะตักกะจะเหนือเหตุผลทั้งหมดคือมีตักกะใครจะเอาเหตุผลมันร้อยแปดอ๋อเหรอเออใช่แต่ไม่ค่ะไม่ได้เชื่อเลยมันเชื่อไม่ได้ใจมันเชื่อไม่ได้อะค่ะ เพราะมันเป็นคนที่ใจมันมีตก,กะมีความแบบานค้านตลอดอะคะ่ะถ้าไม่ใช่แต่ถ้ามีคนมาพูดแล้วแล้วโอเคเรามีข้อมูลเราเรามีฐานข้อมูลอยู่แล้วมันตรวจสอบได้แล้วเราเคยไปศึกษามาแล้วเราไปดูมาแล้วมันใช่คุณเชื่อแบบสุดจิตเลยอันนี้คือคนใหม่ได้ค่าเป็นแบบนี้เลยนะคะคือถ้าเขามีข้อมูลในตัวเขาอยู่แล้วหรือเขามีความรู้อยู่แล้วอะคะ่ะเขาจะสุดพลังเลยนะเขาจะแบบ ใส่เต็มจัดใหญ่อะไรแบบนี้นะคะแต่ทําไม่เชื่อคุณคุณอย่าไปเสียเวลากับคนเลขห้านะเชื่อฉันเธอะเชื่อฉันเถอนี่โอ้มันไม่เชื่อนะคะจะแบบมันต่อต้านเลยประมาณนั้นนะคะ